สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เด็กหญิงแก้วได้ ถ่ายวิดีโอ ภาพสวยๆของ ดอกกุหลาบที่บ้านออกแล้วนะคะ ออกเยอะมากเลยตอนนี้ ดอกใหญ่ นี่ดอกกุหลาบของปีนี้นะคะ ตัดไปให้คนแก่มั่งแล้วก็มี วันนี้อากาศดี เมื่อเช้ายังฝนตกอยู่ เมื่อวานก็ฝนก็ตก วันนี้อากาศดีมากๆเลย ตอนนี้ช่วงนี้นะคะ ดอกดอกกุหลาบออกเยอะมาก ช่วงนี้ทุกที่ สวยงาม นี่ที่บ้านนะคะเนี่ย เอา ดอกกุหลาบสีแดง มันเป็นอะไรที่ถูกใจ กุหลาบสีแดงนะคะ ชอบอะไรที่มันเป็นสีแดง อันไหนที่มันออกแดงๆแล้วชอบมาก ก็จะมีดอก สีนี้ นี่สีโอรส ออกมาเป็นพุ่มเป็นพวงเลย โอ้ย สีแดงมีทั้งดอกเล็กดอกใหญ่กลิ่นหอม นี่ตระกูลนี้ก็จะออกเป็นพวงพวง นี่ค่ะ นี่กุหลาบดอกสีแดงมันจะออกใหญ่กว่าเพื่อนหน่อยนึง สีนี้สวย แล้วก็จะเป็นสีชมพูอ่อน สีชมพูอ่อนตกลงสีชมพูอ่อนนี่จะดกกว่าเพื่อนเลย เป็นพวง ดกมาก ปีหน้าต้องต้องตัดทิ้ง ให้มันไม่ให้มันขึ้นสูงมากกว่านี้ ทำงานไม่มีเวลาถ่ายรูปอะค่ะ ดอก สวย ออกเป็นพุ่มเป็นพวง สีชมพูนี่จะเยอะกว่าเพื่อนเลยเพราะ ต้นมันสมบูรณ์มันจะออกเยอะ ปีปีหนึ่งค่าปุ๋ยใส่กุหลาบนี่ก็เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย เด็กหญิงแก้วเป็นคนชอบดอกไม้ชอบดอกกุหลาบ มาก โอ้ย มองเห็นไหม มองเห็นอยู่ จะมีสีเหลืองด้วยนะคะ สีเหลืองมี มันจะอยู่ด้านใน นี่ไงสีเหลือง ให้ดู จะเป็นสีเหลือง นี่ ถ่ายสีเหลืองให้ดู โอ้ ใบบัง สีเหลือง สีเหลืองจะอยู่ด้านใน มัน ต้นไม้มันมันเยอะจัด มันก็เลยโตไม่ค่อยทันเพื่อน ก็จะมีดอก อันนี้จะสี สีชมพูเข้ม มันจะเป็นพวงเป็นซ้อน จะเป็นดอกซ้อนซ้อนกัน สวย นี่ พี่สาว ซื้อมาให้ เป็นของขวัญวันถ้าจำไม่ผิดก็เป็นของขวัญวันครบรอบแต่งงานนี่แหละ จะซื้อมาให้ เห็นแกเห็นชอบดอกกุหลาบก็เลยซื้อมาให้ ก็เลยเอามาปลูก นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีขาว สีขาวก็จะเป็นซ้อน นี่มันจะเหี่ยวละ เวลาขึ้นก็ขึ้นมาไม่มีเวลาถ่าย ไม่มีเวลาถ่ายรูป นี่ เดี๋ยวก็จะมาอีกเป็นรุ่นๆ มันก็จะมาขึ้นมาระยะระยะ เป็นระยะระยะ นี่ดอกไม้ อันนี้ ดอกไม้เมืองหนาว อันนี้เอาลงมามันจะห้อยอยู่บน เอ่อ ชายคาบ้าน อันนี้ก็เลยเอาลงมาไม่มีเวลารดน้ำเกือบตายแล้วก็เลย เอาลงมาวางไว้ข้างล่าง เวลารดน้ำจะได้ จะได้เท่ากัน จะได้เหมือนกัน มันก็เลยรอดตาย มันดอกงามมาอีกเนี่ย นี่แม่ แม่ย่า กับน้องสาวแฟนซื้อมาให้ เขามาเยี่ยม เขาก็เลยซื้อมาให้ เขาเห็นชอบดอกไม้ ไม่รู้ดอกไม้นี่ดอกชื่ออะไร นี่ สวย สวยงามตามท้องเรื่อง หญิงแก้วไม่ค่อยจะมีเวลาทำคลิปเท่าไหร่ ได้ทำมั่งไม่ได้ได้ทำมั่ง เผลอตั้งแต่ตอนแรกๆ ตอนนี้ทำงานเยอะ ไม่มีเวลา ทำแต่งาน เวลานอนยังไม่ค่อยจะมีเลย <laughs> มีแต่เวลาทำงาน แฟนถามว่า เธอไม่อยากกลับบ้านแล้วเหรอ <laughs> อยากกลับอยู่แหละ แต่ว่า หน้าที่การงานบังคับ มันก็ทำให้เลยเรา เราต้องจำเป็นจะต้องทำงานต่อ วันนี้กลับบ้านเร็ว ไม่ไปเที่ยวไหน ตอนเย็นจะได้ ได้กลับมานอนที่บ้านสักชั่วโมงนึงก็จะได้กลับ ไปทำงานของบริษัทต่ออีกเจ็ดชั่วโมง กลับมาก็เตียงเครื่องคืนตีหนึ่ง ประมาณนั้น สวย มันสวยจนมันมัน มันดกมากจนมัน เนี่ยต้องเอาต้องเอา มันดกมากมันโค่นเข้าหากันต้องเอาล้ม ต้องเอาใส่ มีทุกสีทุก ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเด็กหญิงแก้วด้วยนะคะ โอกาสหน้าจะหาคลิปสวยๆมาฝากใหม่ นะคะ สวัสดีนะคะทุกๆคน ขอบคุณฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้กับเด็กหญิงแก้วด้วย ค่ะ ไปแหละ บ๊ายบาย